หนึ่งเดียวให้ได้เสียก่อน อย่าไปนึกโน่น อย่าไปคิดนี่ อย่าไปสร้างเรื่องโน่น อย่าไปสร้างเรื่องนี้ อย่าไปว่าอันโน่น อย่าไปว่าอันนี้ จินตนาการอันโน่นอันนี้ นึกไปโน่น นึกไปนี่ อันนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องเนิ่นช้า นอกจากกลายเป็นเรื่องเนิ่นช้าแล้ว มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้จิตของเราเนี่ย <coughs> วุ่นวายเหมือนกันที แทนที่ว่าเรามาปฏิบัติเนี่ยจะได้ความสงบจิตสงบใจ แล้วก็รู้เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตามสภาพความเป็นจริงอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย ในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ต้องไปดูอะไรที่ไหนอื่นหรอก เรื่องธรรมะ เรื่องอารมณ์ เรื่องการปฏิบัติหรือที่หลวงพ่อว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ถ้าว่าโดยหลักการโดยย่อแล้วก็หมายถึงอารมณ์พระกรรมฐานที่อยู่ในตัวของเรานี่แหละ การรู้ธรรมะเนี่ย มันจะต้องเริ่มต้นไปจากตัวของเราก่อน ถ้าจะว่า <coughs> กันไม่มี เพราะว่าอะไรอะไรมันก็มีอยู่ในตัวของเราแหละ ทุกอย่างทุกเรื่องทุกอะไรล่ะ มีอยู่ในนี่แหละ ขันธ์ก็อยู่ในนี้แหละ ธาตุก็อยู่ในนี้แหละ อารมณ์วิปัสสนากรรมฐานอย่างเท่าไรจะเป็น 84,000 หรืออะไร มากมายก่ายกองอะไรก็ตามที มันก็อยู่ในชีวิตของเราเนี่ย ซึ่งพระพุทธเจ้าสรุปแล้วก็มีอยู่สองสภาวะ สภาวะ